กว่าทศวรรษกับการมุ่งมั่นขยายโอกาสด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วเพื่อสร้างปัญญาชนในท้องถิ่นแห่งภูมิภาคตะวันออก อันเปรียบเสมือนแหล่งขุมทรัพย์สำคัญของการเพิ่มและพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆของประเทศ ตามปณิธานของวิทยาเขตสระแก้ว ความรู้ดีมีคุณธรรมนำสังคม
เดิมก็มหาวิทยาลัยมีโครงการที่จะขยายการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยไปยัง พื้นที่จังหวัดสระแก้วอยู่แล้วเพราะจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่อยู่ชายแดนสุดของภาคตะวันออก ในทางการเมืองก็ได้รับการสนับสนุนจาก ท่านเสนาะเทียนทอง เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีซึ่งมี มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2540 ก็ได้ตั้งเป็นวิทยาเขตสารสนเทศสระแก้วเพราะเราไปตอนแรกไม่มีอะไรเลยที่สระแก้วอาคารก็ยังไม่มีน้ำประปาเขาไม่มีต้องใช้น้ำบาดาลแล้วก็ดีใจที่ สมาคมศิษย์เก่าได้เกิดขึ้น แล้วก็ท่านนายกองค์การปัจจุบันนี้ท่านก็ผลักดันมากในด้านหลักสูตรการเรียนการสอนการพัฒนาคนเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นอันนี้มหาลัยเราคำนึงถึงตัวนี้มาก แล้วก็ในด้านศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยก็ร่วมกับชุมชนในท้องถิ่นร่วมกับ จังหวัดในการ จัดทำอบรมในเทศกาลต่างๆแล้วก็ได้ ให้อาจารย์ทั้งหลายได้ ไปสอนไป พัฒนาอยู่ที่นั่นแล้วเราก็สร้างที่พักอาจารย์ขึ้นที่พักนิสิตขึ้นอันนี้ด้วยเงินงบประมาณของรายได้ของมหาวิทยาลัยของเราเอง ก็อีกอย่างหนึ่งที่เรากำลังจะผลักดันอยู่ตอนนี้ก็คือถนนอีกเส้นหนึ่งที่ก่อสร้างหลังจากที่คุณประพลให้เข้ามาเส้นแรก เส้นที่สองที่ยังไม่ได้สร้างเลยเพราะว่าต้องใช้เงินอีกประมาณ12 ล้านบาทซึ่งเราก็กำลังจะต้องผลักดันตัวนั้นขึ้นไปฐานะที่ผมเป็นผู้ เริ่มมีส่วนก่อตั้งเป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตคนแรกตั้งแต่ปี 40 ถึง 2544 อันนี้ก็ได้เห็นความเจริญมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเราเดินมาถูกทางแล้วก็คงเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ
มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วของเราเนี่ยนะครับ ถึงแม้เราจะก่อตั้งมาไม่นานนักนะครับแต่ว่าถ้าดูพัฒนาการมาในขนาดนี้ ความพร้อมของเราก็ขึ้นอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอาคารสถานที่ซึ่งพอเพียงนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนการทำวิจัย เรามีอาจารย์ซึ่งส่วนใหญ่จะจบปริญญาเอกเรามี สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับทั้งสนามกีฬานะครับสวัสดิภาพนะครับมีรถรับส่งอนาคตเราก็มีแผนที่เราจะเปิดหลักสูตรต่างๆเพิ่มเติมเพราะนั้นก็จะเห็นว่าพัฒนาการของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วนั้นมีพัฒนาการที่รวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นไปในทางดีขณะนี้เราก็มีการรับนิสิตต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเองก็คือนิสิตกัมพูชาซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวบอกเลยว่ามหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วนั้นได้รับความนิยมได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลของ ประเทศกัมพูชาเองเนี่ยก็ส่งคนมาเรียนที่นี่นะครับเพื่อกลับไปเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยกำพงเจอเตียนนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ เป็นเครื่องแสดงให้เห็นนะครับว่า มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วนั้นไม่เพียงแต่ได้รับความ นิยมนะครับได้รับความเชื่อถือจากพวกเราชาวไทยด้วยกันแต่เราได้รับความนิยมและความเชื่อถือจากต่างชาติด้วยนะครับ
6 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 มหาวิทยาลัยบูรพาตอกย้ำมาตรฐานด้านการศึกษาด้วยการถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุด 200 อันดับแรกในภูมิภาคเอเชีย และอยู่ในอันดับที่ 8 ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย ทำให้วิทยาเขตในเครือข่ายต่างๆของมหาวิทยาลัยบูรพา รวมถึงวิทยาเขตสระแก้วกลายเป็นมหาวิทยาลัยชั้นแนวหน้าที่พรั่งพร้อมการรองรับไปทุกด้านอย่างโดดเด่น
การศึกษาโดยรวมแล้วก็มีหลักๆอยู่ก็คือ บุคลากร สำคัญก็คือครูบาอาจารย์ อย่างเราจะต้องดูแก่นแท้ของคนไทยของลูกหลานไทยว่า เราจะสอน ไปในทางไหนอะไรทางไหนเนี่ยไอ้สากลเนี่ยเราจะต้องเป็นหลักอยู่แต่ว่า เราจะต้องเอามาใช้สำหรับบ้านเราเนี่ย เราจะเน้นไปทางไหนบ้าง การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาระดับไหนก็แล้วแต่ แต่โดยเฉพาะอุดมศึกษาเนี่ยเรายกระดับขึ้นไปเพื่อจะให้ ลูกหลานเนี่ยนะฮะมีความรู้มีความสามารถ ในทุกด้าน ในการที่จะต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองและยังคิดต่อไปก็คือว่า จากม.บุรพานี่ให้เป็นม.สระแก้ว นะครับต่อไป
วิทยาเขตสระแก้วเปิดให้บริการทางการศึกษา 2 ระดับ ทั้งระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท โดยระดับปริญญาโทแบ่งออกเป็น 3 หลักสูตร ซึ่งปัจจุบันมีนิสิตทั้ง 2 ระดับรวมทั้งสิ้น 1,117 คน มุ่งเน้นการปรับปรุงการเรียนการสอนให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และการค้าชายแดน 1 ใน 7 สาขาของคณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ในระดับปริญญาตรี ซึ่งรองรับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจประเทศ เพื่อก้าวเข้าสู่กลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และใช้ประโยชน์จากยุคสมัยแห่งเอเชียได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ณวันนี้มหาลัยบูรพาได้เดินทางมาถูกทางแล้ว ที่จะเป็นมหาลัยหลักของจังหวัดสระแก้วเรา มีคณะต่างๆมากมาย มีคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในระดับของด็อกเตอร์ณวันนี้ เราจะมุ่งมั่นที่จะพัฒนามหาลัยบูรพาให้เป็นมหาลัยหลักของจังหวัดสระแก้วหรือประตูสู่อินโดจีน ซึ่งคงไม่ได้ก้าวเข้าสู่แค่สระแก้วเท่านั้น อาจจะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านที่จะได้มารับการศึกษา ในจังหวัดสระแก้ว เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป
ความสำเร็จของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว ไม่ได้สร้างเพียงปัญญาชนที่พรั่งพร้อมสง่างาม หากยังคงสร้างสายสัมพันธ์ สายเลือดแห่งรั้วเทาทอง จากรุ่นสู่รุ่นอย่างเหนียวแน่น
ครั้งหนึ่งนะครับเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษาเราเรียนที่นี่ในรั้วเทาทอง เราได้พบได้เห็นแล้วเราได้อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างจากรั้วเทาทองของเรานะครับ โดยเฉพาะ เอกบริหารการศึกษานั้นคือทฤษฎี การบริหารการศึกษา ซึ่ง ท่านอาจารย์ได้มอบให้เรานะครับดังนั้นคือสิ่งที่เป็น มีคุณค่าอย่างล้ำค่าเลยนะครับ ที่เราจะนำไปใช้ในการพัฒนาการศึกษา เรามีเครือข่าย นะครับ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็ องค์กรหน่วยงานในพื้นที่เพื่อจะดึงเครือข่ายช่วยกันในการพัฒนา วิทยาเขตของเรา เพื่อประโยชน์ของนักศึกษารุ่นหลังๆ
ครั้งแรกที่ผมก้าวเข้าไป เรียนครั้งแรกผมเข้าไปเจอ ตึกหนึ่งเป็นตึกไม้ ค่อนข้างอายุมากแล้วเป็นตึกไม่ใหญ่มากแต่ผมก้าวเข้าไปวิชาการค่อนข้างพร้อมในแหล่งที่ห่างไกลนะครับแต่ยังมีแหล่งวิชาการให้ผมพร้อมที่จะศึกษาสำเร็จ มาในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแต่ผมมาทำงานด้านเครือข่ายถามว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวข้องครับบางส่วนแต่ส่วนที่เป็นเฉพาะจริงๆเนี่ยอาจารย์ได้มุ่งเน้นให้เรื่องของ แนวคิดให้เป็นแก่นนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีแก่นของมันสามารถที่จะโยกไปประยุกต์ใช้ไม่สำคัญว่าจะจบอะไรมาแต่ว่า สำคัญที่เราสามารถที่ไปประยุกต์ใช้อะไรดังนั้นผมเชื่อว่าแนวคิดนี้ ของวิทยาเขตเราเนี่ยสามารถที่กระจายไปสู่ บรรดานิสิตอย่างเราเนี่ยได้ระลึกถึงความอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่มาเพื่อนฝูงหรือว่าในบรรดาสังคมรอบข้างที่อยู่บริเวณนั้นคือทุกคนทุกส่วนนะครับที่รั้วเทาทองของเราเนี่ย ให้มากกว่าวิชาการเนี่ย คือความเอื้ออาทรต่อกันนะครับ
จวบถึงวันนี้ การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว สามารถประจักษ์ชัดในทุกภารกิจและสอดคล้องกับแผนการพัฒนาการศึกษาแห่งชาติอย่างกลมกลืน ตามวัตถุประสงค์ของวิทยาเขตสระแก้วที่มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตให้เป็นผู้มีคุณสมบัติในระดับสากลให้เป็นนักวิชาการที่ดีเป็นบุคลากรที่มีคุณธรรมและจริยธรรมในการประกอบอาชีพ และพร้อมรองรับสายงานทุกด้านของชุมชนก้าวสู่ภูมิภาคและระดับประเทศได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่เรืองรองสว่างไสว จากทิศบูรพาไปทั่วทุกเขตคาม